เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ปีใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น โตโยต้าท้ายหยดน้ำครับ ปี ศูนย์สอง เครื่อง ห้าเอ เกียร์ออโต้ครับ สีเดิมๆบางๆนะครับ ตัวถังบางๆ ไม่มีชนหนักนะครับ สีก็มีริ้วรอยบ้างครับ มีซีดมีด้านบ้างครับ สีเดิมนะครับรถอายุเยอะแล้วครับ ก็มีกันบ้างเป็นตามอายุการใช้งานครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบครับ ภาษี หกสี่ ราคา สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ โตโยต้า soluna ปี ศูนย์สอง นะครับ เป็นท้ายหยดน้ำแล้ว มีสเกิร์ตล่างให้รอบคันนะครับ เป็นสีดำตามรูปด้วยนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆคลิปใหม่ๆครับ เกียร์ออโต้ครับคันนี้นะครับ เป็นหน้าต่างไฟฟ้านะครับ เบาะผ้าสภาพดี เบาะยังสวยยังใหม่อยู่เลยนะครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน พิกัดดูรถอยู่นครสวรรค์นะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้นะครับ ประกอบการตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เล่มเอกสารชุดโอนมีครบนะครับ ภาษี หกสี่ มีตำหนิก็คือแอร์ไม่เย็นนะครับ กับสีไม่ค่อยสวยครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับกันก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ